ครูบาขออำนาจคุณแห่งพระรัตนตรัย คุณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดแสงแก้วโพธิญาณ ตลอดถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นประธาน ขอดลบันดาลท่านทั้งหลายผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่บังเกิดขึ้นในชีวิต ความท้อ ความแท้ ความเบื่อ ความเหนื่อย หรืออุปสรรคปัญหาการงานการเงิน ครอบครัว ความรัก บริวาร สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่ทำให้โยมจิตใจไม่สบาย กายไม่มีความสุข ขอให้ผ่านไปได้ ขอให้พ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น มีทุกข์ก็ขอให้หายทุกข์ มีโรคให้หายโรค มีภัยให้หายภัย มีสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร ขอให้หายไปทันที ถ้ามีหนี้ขอให้ปลดหนี้ แล้วกลายเป็นเศรษฐีใหม่ ขอให้ร่ำรวยทันใจ นะโยมนะ ขอให้คิดอะไรขอให้สมปรารถนา สุขกายสบายใจ มีโชคมีชัย อายุมั่นขวัญยืน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ก็คิดเงินเงินไหลกอง คิดทองทองไหลมา กระทำกิจการงานนั้นให้มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จผลได้เป็นเจ้าคนนายคน มีสติ มีปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในสิ่งที่โยมปรารถนา ทั้งทางโลกและทางธรรม จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ ก็คือพระนิพพาน ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านทุกคน ทีฆายุโก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง